ขนาด5 โมงเย็นนักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่นะคะ เยอะมากๆเลย
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อินก็พาเพื่อนๆทุกท่านมาอยู่ที่ Watpho นะคะ หรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั่นเอง เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไปไหว้พระขอพรพระนอนองค์ใหญ่กัน
สำหรับคนไทยก็เข้าฟรีนะคะทุกคนไม่ต้อง มุมนี้คือนักท่องเที่ยวชอบมากนะคะ ชอบที่จะมาตี ของนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ ถ้าเป็นคนไทยเราก็จะใช้มือ ลูบก็เสียงดังแล้วนะคะ นี่นะคะหน้า
สำหรับพระนอน Watpho นั้นประดิษฐานในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ภายในเขตพุทธาวาสบริเวณมุมกำแพงทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัด
พระ
เป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในคราวปฏิสังขรณ์ของวัดพระเชตุพนเมื่อครั้งพ.ศ. 2375 ด้วยทรงมีพระราชดำริว่า พระพุทธรูปปางสำคัญได้สร้างขึ้นในวัดนี้หลายปางแล้ว ขาดแต่ปางไสยาสน์นั่นเอง พอเข้ามาใน พระวิหารนะคะ ก็จะเห็นพระนอนองค์ใหญ่ ที่มีสีทองอร่าม มีความงดงามอย่างมาก และจุดหนึ่งที่คนให้ความสนใจและสงสัยคือ ลวดลายบนฝ่าพระบาทคืออะไรและมีความหมายอย่างไร ซึ่งจุดนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างให้ความสนใจมากนะคะทุกคน อยากให้ไปเห็นกับตาแล้วก็ค่อนข้างสวยงามมากๆ ตรงฝ่าพระบาทของพระพุทธไสยาสน์นั้นได้สลักลวดลายที่มีการประดับมุกไว้ทั้งสองข้าง เป็นรูปมงคล108ประการ ซึ่งเป็นคติที่ปรากฏในคัมภีร์ของลังกา โดยระบุว่าเป็นมงคลที่พราหมณ์ได้เห็นจากฝ่าพระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทรงประสูติได้5วัน แต่กลับไม่ปรากฏการสร้างพระพุทธบาทรูปลักษณะแบบนี้ในศิลปะลังกา หากแต่พบในศิลปะพุกามแทน ดังนั้นพระพุทธไสยาสน์ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจึงเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือช่างยุคทองแห่งศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ที่รุ่งโรจน์ที่สุด ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่มีความงดงาม เป็นเอกในบรรดาพระนอนด้วยกัน เป็นที่เคารพสักการะเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นับเป็นพระพุทธปฏิมากรสำคัญคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่บ้านเมืองอย่างหนึ่ง ทั้งยังนับเนื่องอยู่ในคติการไหว้พระเก้าวัดของพุทธศาสนิกชน โดยมีคติว่าจะได้ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง
พี่ก็ยืนตรงเนี้ย
แล้วเราก็มาถึงส่วนที่เรียกว่ามงคล108ประการนะคะ สวยแล้วก็งดงามมาก นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากนะคะทุกคน
哎，他们说那个老远看见那个是盘子做
แล้วเราจะพาทุกคนกลับแล้วนะคะ เรามาถึงสถานีสนามชัยหรือว่ามิวเซียมสยามแล้ว นี่นะคะ นี่เราก็อยู่ที่สถานีสนามชัยนะคะเรากำลังจะพาทุกคนกลับบ้านกัน สวยมากนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ อินก็จะพาทุกคนเดินทางกลับด้วยรถ MRT นะคะ ซึ่ง สะดวกสบายมากๆนะคะ อินเอารถไปจอดไว้ที่ สถานีบางหว้าเนาะ ก็มีที่จอดให้นะคะสำหรับมอไซค์เนาะก็สามารถ จอดไว้ได้ตรงใต้สถานี ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็การเดินทางก็แป๊บเดียวเอง ก็สามารถมาถึง สถานีสนามชัย เราสามารถที่จะเที่ยวมิวเซียมสยาม หรือว่าสะพานพุทธตลาดดอกไม้ปากคลองตลาด หรือวัดอรุณ วัดพระแก้วนะคะ สนามหลวง ท่าพระจันทร์ ท่าเตียนก็อยู่ในละแวกนี้ทั้งหมดเลย เป็นอะไรที่ง่ายและก็สะดวกสบายมากๆนะคะ ช่วงทีแรกก็คิดว่า ถ้ากลับค่ำกลับดึกจะเปลี่ยวไหม จะอันตรายหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วพอ กลับมานะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ แต่ละจุดแต่ละที่นะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ตลอดเลยก็ ไม่ค่อยน่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และใครที่ มีข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆ ก็สามารถที่จะมาเม้นหรือว่ามาแชร์ความ รู้สึกความคิดเห็นกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ ท่าเรือ อุ้ย หมาหรือหมีเนี่ย รถฉันยังอยู่ หมวกก็ยังอยู่นะคะ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปกลับบ้าน